วันนี้เราจะทำเมนูนี่ค่ะ แกงหอยใส่ใบชะพู ผัดพริกแกงเลย น้ำปลาลงไป ชูรส น้ำตาล กะทิลงเลย กะทิกล่องเลยค่ะ น้ำเปล่า เอาหอยใส่เลย หอยที่เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วล้างให้สะอาด นี่เป็นหอยจุ๊บ ใส่ลงไปเลย แกะเอาลูกมันออก แล้วก็เอาก้นออก ก้นมันจะขม ไข่มันก็ เป็นตัวต้องแกะออกให้หมด ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำลงไปอีกหน่อยนึง รอให้เดือด แล้วก็จะมีใบชะพู ตบท้ายด้วย ใส่กระชายโหระพา แล้วก็ ใบชะอม แล้วก็พริก ใส่กระชายลงไปเลย จะได้หอมๆ รอน้ำเดือด เริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่ใบชะพูลงไปเลย ทีนี้ ใบชะพูก็ซอยไปหน่อยค่ะ ใส่ประมาณสักยี่สิบใบ คนไหนชอบเยอะก็ใส่เยอะ คนไหนชอบน้อยก็ใส่น้อย แกงหอยกะทิใส่ใบชะพู ไฟนิดนึง
ประเทศไทยรวมมันเลือดชาติเชื้อไทยเป็นรัชชาลานุความคิด
พอใบชะพูยุบเราก็ใส่ชะอมเลยค่ะ
ชโย
เดือดแล้ว
ยะชโย
พริกแกงหยาบๆใบใส่ใบโหระพาค่ะ ชะอม แล้วก็พริกค่ะ
นี่
มาก
นี่
หอมชะอมด้วยหอมใบชะพูด้วย นี่ค่ะ แกงหอย
ลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ ใส่น้ำ
แกงหอยขม ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แกงหอยขมใส่ใบชะพูค่ะ